พี่รีบไหม
ไม่รีบค่ะ
ไม่รีบนะพี่ก็รออีกประมาณชั่วโมง
โอ้โห แค่มาสั่งของกินก็โดนพ่อค้าปากแซบเข้าให้แล้ว ว่าแต่ตลาดนี้มันอะไรกันเนี่ย กะจะมาเดินตลาดเพื่อดูของกินนิดๆหน่อยๆ แต่กลับได้เสพธรรมชาติ ได้ชมงานศิลปะ ได้ดูการแสดงพื้นเมืองสุดน่ารัก ร้านนวดก็มี ลงน้ำชาก็มา ปะหน้าเพื่อให้กลมกลืนกับคนพื้นเมือง
น่ารัก
ถ่ายรูปสุดน่ารักกับผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านที่นี่ฮะดูแลโอ๊ะป่อยเนี่ย
อืม
เดินเที่ยวตลาดก็ดี ใส่บาตรพระที่ล่องแพมาหรืออยากถวายสังฆทานก็ได้เลยที่วัดตรงข้ามตลาด
ก็ได้
ทั้งหมดตรงที่นี่เลย ตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ สำหรับข้อมูลว่าเราเดินทางมาที่นี่ได้ยังไง จอดรถได้ที่ไหน สามารถดูได้จากคลิปก่อนหน้านี้ค่ะ
ว้าวตื่นเต้น
แค่ตอนเดินทางมาก็สนุกแล้ว เที่ยวตลาดจะสนุกขนาดไหน ไปเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อยพร้อมๆกันเลยค่ะ
ลงมาจากรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้ามไหมข้ามไหม
โอ้ก่อน
โอ๊ะป่อยถึงตลาดโอ๊ะป่อยแล้วค่ะ
ปากทางเข้าตลาดมีแผนที่ท่องเที่ยวบ้านท่ามะขามด้วย เป็น guideline ในการท่องเที่ยวบ้านท่ามะขามได้เลยค่ะ
เขาบอกว่าเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงถึงบ่ายสองมีช่วงเวลาที่ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเข้ามาด้วยห้ามนำอาหารห้ามเอาขวดพลาสติกเข้ามาในตลาดด้วย ข้างบนนะคะตกแต่งด้วย เขาเรียกอะไรอะ งานฝีมืออะแต่ไม่รู้ชื่อเรียกกันนะสวยเลยนะ ว้าว นี่เขาเข้าแถวทำอะไรกันอะ อ๋อตักบาตรแน่เลย
โอ้โหยาวมาก
ยาวเฟือย
ยาวสักโคตรแต่เขาไม่ถืออะไรกันเลยนะ
เพราะว่าข้างหน้าเหมือนจะมีขายเต็มมาแค่เงิน วิถีโอ๊ะป่อยนะคะตลาดรักโลก
รักธรรมชาติรักโลก
อุ๊ยพี่เต้มาดูนี่ดีกว่า มาปุ๊บเรื่อยๆใช่เขามีที่นั่งกินดีมากเลย
ดี
ไม่น่าจะเป็นร้านใดร้านหนึ่งนะเหมือนจะเป็นแบบจุดกินเฉยๆเลยอ่ะ อุ้ยบรรยากาศมันดีมากเลยอ่ะเป็นลวดเอาไว้กันหินร่วงนะ
เขาล็อกหินไว้
เวลาเดินก็ต้องระวังนะทุกคน เพราะว่ามันแบบอันตรายมาก ร้านนี้ก็ popular นะ อุ้ยขนมครกนะคะทุกคน มีโกโก้ด้วยพี่เต็นก๋วยจั๊บโบราณนะคะ ข้าวมันไก่น้ำจิ้มพริกกะเหรี่ยง โอ้โหนี่น่าลองเวอร์ โรงน้ำชาโอ๊ะป่อยนะคะน้ำเต้าหู้เสิร์ฟคู่ปาท่องโก๋สามสิบบาท บ้าบิ่นวินเทจผู้พึ่งยุงแล้วในคลิปที่เขา รีวิวโดยกอมนที่มันไม่ค่อยมีคนนี่เขามากี่โมงเนี่ย
มาวันธรรมดา
<laughs> ไม่มีไม่มีตลาดนี้มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์
เขามาเสาร์อาทิตย์ช่วง low season
ผัดไทยซอสมะขามตรงนี้ก็มีที่นั่งแบบริมคลองทำไมร้านมีคิวยาวคืออะไรอ่ะอ๋อน่าจะเป็น
ข้าวเหนียว
ใช่ไหมข้าวเหนียวหมูปิ้งแบบ แบบห่อสวยๆอ่ะร้านนี้ก็ขายยำนะแต่อันนี้ก็ราคาโอเคนะเพราะว่าพวกเรามาครั้งแรกนะคะก็เลยไม่รู้ว่าอะไรแบบว่าน่ากินหรือว่าอร่อยบ้างไปดูให้ครบก่อนนะคะอุ้ย น้องหมา ตกใจหมดเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้องหมาเกี้ยวกาดอะไร พอเราเดินมาสุดก็จะเจอกับจุดให้ทิ้งขยะเหรอ วางภาชนะขวดพลาสติก อืม เดี๋ยวเราเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง ข้างบนมันเหมือนเป็นหมอกหมอกไหมพี่เต้น มันคือหมอกหรือควันอะ
ควันเลย
ทองม้วน
น้ำสด
ทองม้วนสดด้วย ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระพริกกะเหรี่ยง แต่ไม่มีที่นั่งกินนะ
ค่อยหา
ไปตลาดเซเว่นโกก็ไม่มีที่นั่งนะทุกคนแบบต้องยืนกินบ้างอะไรบ้างนะคะ ที่นี่เราสามารถจ่ายเงินสดก็ได้ หรือว่าสแกน คิว อาร์ code ก็ได้นะคะ
ขนมถ้วยชุดหนึ่ง
ไม่รีบค่ะ
ไม่รีบนะพี่ก็รออีกประมาณชั่วโมง ยอกนี่นะครับ
มุกใช่ไหม ชุดละ ยี่สิบห้า บาท ร้านนี้เลย ได้ห้าถ้วย พี่เต้นกำลังจะซื้อขนม ขนมอะไร เอ้าได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
เริ่มต้นมื้อเช้าด้วยของหวานค่ะ ตอนนี้เราก็มารอคิวปักหม้อมีหลายรสเลย
อ๋อเขามีเป็นขนมจีบด้วยนะขนมจีบกุ้ง
งดรับแบงค์พันนะทุกคน อย่าเอาแบงค์ใหญ่มานะคะเดี๋ยวเขาจะหวานหมดเลยเหรอ
มันเป็นไส้หวาน
มากมันก็เติมว่า
อ๋อ นี่มีไส้เค็มด้วย
ไปไหนครับ
อืม
ที่นี่เขาไม่ใช้หลอดด้วยหรอ
อืม
เขาทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมด
ใช่ใช่เขาตีมรักโลก ตามด้วยพริกกะเหรี่ยงข้าวเกรียบปากหม้อแป้งมันจะแบบเหนียวนุ่มกำลังดี แต่ว่าไส้ข้างในมันเย็นๆอ่ะ จุดไหนลองดูหน่อยสิข้างล่างมันเหนียวหนึบเลยอ่ะ
อร่อย ใช่
อ่ะทุกคนมันแบบแป้งมันหนึบมากเลยอ่ะ อร่อยอร่อย อันนี้น่าจะเป็นหน่อไม้เหรอเฮ้ยแป้งมันเหนียวอ่ะ แป้งมันแบบเหนียว โอ้ หน่อไม้มันเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย กินนี้ก่อน แป้งมันหนุบมากเลยอ่ะแบบไส้กุ้ยช่ายก็ปกตินะ มันคือไส้กะหล่ำที่มีกลิ่นเห็ดหอมนิดๆ
มากินอาหารที่ตลาดโอ๊ะป่อยจะต้องแชร์โต๊ะกับคนอื่นนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยมีโต๊ะจำกัด แต่คนมาเที่ยวตลาดเนี่ยเยอะมากเลย
อ๋อ มีค่ะ
ในระหว่างที่กินอาหารอยู่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตัวน้อยมาคอยเก็บขยะที่โต๊ะด้วยค่ะ เราสามารถใช้บริการน้องๆได้เลย จะมีถังขยะมาพร้อมเลยค่ะ โต๊ะที่เนี่ยขาดแคลนมากจริง ๆ ค่ะ ในระหว่างที่ต้องกำลังกินอาหารอยู่ มีพี่สาวคนนึงมาขอใช้โต๊ะต่อจากพวกเราด้วยค่ะ
อยู่ ที่นั่งขาดแคลนนะทุกคนที่เนี่ย มีคนถึงขั้นแบบเอาโต๊ะมาเองอะเอาโต๊ะมาเองนะทุกคน เพราะว่าที่นี่ไม่มีที่นั่ง
กินอาหารเสร็จแล้วเอาภาชนะมาวางไว้ตรงนี้นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ตัวน้อย คอยแยกขยะแล้วก็แยกเศษอาหารทิ้งให้เราค่ะ
ร้านของฝากภูมิปัญญาชุมชนเกลียบต่างๆ เด็กก็คือจิกกล้องอะ จิกกล้องอ้อนวอนให้ซื้อ มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วย โอ้ยโซนนี้ก็จะเป็นเม็ดโกโก้นะ มันเป็นแบบบดหยาบอะนี่นะคะ มีป้ายชัดเจนโกโก้นิฟน้องๆเจ้าหน้าที่กำลังใส่ราคากำลังจัดเรียง อ๋อ ตรงนี้จะเป็นโซนยาดมด้วย เขามีน้ำมันเหลืองด้วยทุกคน ของกินเหรอ น้ำพริกเหรอ พริกทอดกรอบ อร่อยเพลิน มีน้ำตาลมะพร้าวด้วยนะคะ ไข่เค็มเหมือนจะไข่เป็ด มีพริกกะเหรี่ยงด้วยอ่ะ เฮ้ยอันนี้ขายยังไงคะ
อันนี้กระปุกละหกสิบห้าบาท
หกสิบห้าบาท เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยเหรอ
นี่จะเป็นพริกไทยดำออร์แกนิกค่ะ
พริกไทยดำออร์แกนิกด้วย อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นน้ำผึ้งชนรงค์ค่ะ ตัวนี้รสชาติจะไม่เหมือนน้ำผึ้งทั่วไป
อ๋อมีขวดเล็กด้วยนะทุกคน ตัวนี้พันห้า ตัวนี้หนึ่งร้อยแล้วตัวนี้หกร้อย มาอีกนิดนึง ก็จะเจอกับหมวกเอ่ย ผ้าพันคอเอ่ย สำหรับใครจะเอาไปใส่เป็นปุ๋ย น้องผู้ชายกำลังจัดเรียงแล้วก็ใส่ราคาจะเสร็จแล้ว จะประมาณนี้นะคะสำหรับร้านค้าขายของที่ระลึกของตลาด เวลาเดินก็ต้องดูพื้นด้วยนะ เพราะแบบพื้นมันเป็นหินแล้วก็อาจจะเดินยากนิดนึงอะ <laughs> นึกว่าตลาดมีฝั่งเดียวนะทุกคนก็คือเนี่ยทางเข้า แล้วเราก็เดินเที่ยวตรงนู้นใช่ไหมตรงเนี้ยที่มีอาหาร ปรากฏว่าอีกฝั่งนึง ฝั่งนี้ก็มีตลาดให้เดินเหมือนกัน ฝั่งนี้มีไม่ค่อยเยอะนะ ก็จะเป็นมีอะไรบ้างเสื้อผ้าเหรอ เสื้อไซโคลงสะ น่ารัก ส่วนตรงนี้จะเป็นพวงกุญแจเซตพวงกุญแจมีแป้งพม่าด้วยนะคะ นี่ มีแมกเนตขายด้วย มีพาร์ท มีกิฟต์ มีต่างหู มีปิ่น น่ารักมากเลย กำลังทำงาน handmade กันอยู่ เขาตกแต่งบริเวณนี้สวยงามเลยนะคะ ต้องไม่รู้ว่าสิ่งนี้ชื่อว่าอะไรนะ แบบมีชื่อเรียกว่าอะไรอะแต่ว่าดูสวยมากเลย นวดคลายเส้นเน้นธรรมชาติแม่ โซนนี้ก็บรรยากาศดีนะ มีโต๊ะนั่งนะคะ มีไม่เยอะแต่มีนะ อ๋อ แล้วก็เป็นแม่น้ำแล้ว นี่ ตรงนู้นก็ยังมี อันนั้นคือทำอะไรกันเอ่ย ตรงนี้มีป้ายกิจกรรมการทำช็อกโกแลตด้วยค่ะ คนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เป็นกิจกรรม paint ด้วยมือเราเองเลย paint เสื้อ paint โอ่ง paint กระถาง paint กระเป๋า เก้าสิบเก้าบาท กระถาง เก้าสิบเก้าบาท บรรยากาศก็ดีนะทุกคน พอออกมาโดนแดดก็ร้อนอยู่
ถ้าใครมาเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อย อย่าลืมมาถ่ายรูปมุมนี้นะคะ ต้องชอบมากๆเลยค่ะ มันเท่มากเลยอะคำว่าโอ๊ะป่อยอยู่บนมือพอดีเลย เดินเที่ยวตลาดเพลินๆ ก็มีการแสดงสุดน่ารักของน้องๆให้ได้ชมค่ะ ที่เนี่ยมีบริการปะหน้าด้วยธนาคาร เราสามารถเดินไปให้น้องเอาธนาคารจิ้มหน้าแบบนี้ได้เลย
อืม เข้าเข้ากับสถานที่
อุ้ยหอมนะ
ใช่ธนาคารไง
มันเย็นมากเลยอ่ะ มันเย็นแล้วมันก็หอมอ่ะ <laughs> น่ารัก เราเอาแบบนี้ไปทำที่บ้านด้วยดีไหม
<laughs>
<laughs> น่ารักอ่ะ เราไม่ได้ทำตอนแรกนะทุกคน เพราะว่าตอนเดินเข้ามาคนแบบเยอะแล้วเรา เหมือนเรามาใหม่ๆอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าจุดไหนคืออะไรอ่ะอ๋อ
มันขึ้นมาได้ฮะไม่เป็นไร
ได้เลยค่ะ
อ่า
ขออนุญาตนะคะ
เห็นตรงเนี้ยเป็นบูธถ่ายรูปกับชาวพื้นเมือง ก็เลยขออนุญาตไปถ่ายด้วยค่ะ มารู้ทีหลังว่าเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย ใจดีแล้วก็น่ารักสุดๆเลย
เป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่ฮะดูแลโอ้ปล่อยเนี่ย
อืม เอาผู้ใหญ่บ้านนะทุกคนน่ารักมากเลย
ครับ ทำมือเหรอฮะอ่าทำทำได้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ทำได้นะ
บรรยากาศดีเนาะ ต้นฉำฉาเหรอ ต้นอะไรเอ่ย
ต้นใหญ่มากรู้แต่ว่าต้นใหญ่มาก
ต้นใหญ่มากใช
เป็นยังไง่บ้างคะกับคลิปชวนเที่ยวตลาดโอ๊ะป่อย หลังจากเที่ยวเสร็จแล้วต้องกับพี่เต้นก็ไปทำบุญที่วัดป่าท่ามะขามตรงข้ามกับตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับต้องแล้วก็พี่เต้นหน่อยนะคะ ขอจบคลิปไปด้วยการแสดงของน้องๆที่น่ารักค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
<laughs>
ใจแม่พึ่งเลยแม่พึ่ง ใจพึ่งลางพึ่งมา เจอตูแม่โอเลิกเล่นใจใจเนยทางคนทางรู้เลิกคนก็ได้ดูดู ไปเจอโอ้คือทางคือไม่ถูกตาทองผู้เวทเลิมันนางก็นางใจแม่คุยเลยแม่คุยเลย ใจคุยลางคุยบามีราชาปัญโยเลิกกันคือแม่โอเลิกเล่นเป็นเชิงเล่นทางผมทางดูเลิกชมพึ่งก็ได้ดูดูมาแล้วเจอคือแม่ใจนี้ปืนคุณโมดูคือ
เออช่วยมาเราต้องพาไปดูแม่นะ
ไม่ตูเนื้อลือ ใจพึ่งก็ได้เจอโอ้คือโอ้ทางคือแม่ตูยาทองผู้เวทลีนางเกิดนางใจแม่ ดูมาแล้วเจอคือไม่ใจนี้ดูมา ตาปันโน
เอ็นดูอ่ะ โอ้เอ็นดู น้องๆได้รับเงินทิปนะคะ น้องไม่รู้จะเก็บยังไงอ่ะ เอ็นดูมากเลยอ่ะ
เรามีประเพณีชุมชนเรามีความเชื่อเป็นมรดกวัฒนธรรม กินข้าวห่อผูกแขนรับขวัญ คือวัฒนธรรมของเรา เรามีหัตถกรรมทอผ้าเรามีการตีไม้เงินเรามีการจักสานสวยงาม อาชีพไทยกะเหรี่ยงที่ยังสืบสานไปช่วยลูกช่วยหลานได้ปี ลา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  นฉ่ำหัวใจ ชาวไทยกะเหรี่ยงสามัคคีภูมิใจ ในวัฒนธรรมชาวเฮ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจ ให้ชาวไทยกะเหรี่ยง วันนี้ยินดีและภาคภูมิใจ ในเชื้อสายชาวไทยชาวเฮ ลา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  ลา ลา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  ลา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  ชุมชนเรามีธรรมชาติมีภูเขาต้นไม้ลำธารช่างเบิกบานหัวใจ มีความสุขกว่าที่ไหนไหน มาที่ชุมชนไทยกะเหรี่ยง มามาพวกเรามา มามาพวกเรามา มามามาสุขสันต์คืนเพลง ร้องบรรเลงขับขานฟ้องรำชุมชนชาติพันธุ์ไทยกะเหรี่ยง ลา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  ลา ลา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